สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ 662 ธารน้ำเซียนเจ็ดสี ผู้ฝึกฝนขึ้นไปถึงยอดเขาลูกที่หนึ่งได้ก็จะได้ดื่มน้ำเซียนในธารน้ำเซียนสายแรก ได้ยินว่าในเขาเทพโบราณมีธารน้ำเซียนทั้งหมด7สาย เป็นเส้นชีพจรโลหิตของเทพโบราณ7สาย ผู้ฝึกฝนที่ได้ดื่มน้ำเซียนเข้าไปไม่เพียงแต่จะสามารถเพิ่มการฝึกฝนได้เท่านั้นยังทำให้ความสามารถเข้าใจวิถีเซียนและวิถีกระบี่ได้ดีขึ้นด้วย แน่นอนว่าจางลั่วเฉินเองก็อยากจะลองดื่มน้ำเซียนดูสักครั้ง อยากจะรู้ว่ามันจะน่าอัศจรรย์อย่างที่ได้ยินมาไหม เขาลูกแรกของเขาเทพโบราณสูง 9,000 เมตร หากว่าอยากจะไปให้ถึงยอดเขาก็ต้องต่อต้านพลังที่มองไม่เห็นนั้นตลอด มาถึงที่ความสูง 6,000 เมตรจางลั่วเฉินก็รับรู้ได้ถึงพลังได้อย่างชัดเจน หัวเขาเริ่มจะมึนหูก็เริ่มจะเจ็บขึ้นมา จางลั่วเฉินโคจรลมปราณในร่างและสลายพลังนั้นไป ทำให้ร่างกลับมาผ่อนคลายและเป็นธรรมชาติเหมือนเดิม ไปถึงความสูง 7,000 เมตรจางลั่วเฉินก็เห็นว่าด้านหน้ามีศิษย์เซียนขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่ 6 ของขั้นมังกรมัจฉาเดินอยู่อย่างช้าๆ คนนี้ทั้งๆที่ร่างกายไปถึงขีดจำกัดแล้วชุดพลดบนร่างก็ชุ่มไปด้วยเหงื่อใบหน้ามีเอ็นปูดขึ้นมาหลายเส้นแต่ว่ากลับยังคงพยายามยืนกรานจะก้าวต่อไป ตุ่ม พลังที่มหาศาลพุ่งมาที่ร่างของเขาจนทำให้แก้วหูแตกและมีเลือดไหลออกมา ศิษย์เซียนคนนั้นร้องโหยหวนและร่างก็ลอยออกไปอย่างควบคุมไม่ได้ ร่วงลงไปในเหวลึกที่มองไม่เห็นก้นนั่น จางลั่วเฉินเห็นภาพนี้เข้าก็รีบควบคุมสำนึกกระบี่ ฟุบ กระบี่สีน้ำเงินที่หลังของเขาลอยออกมาจากฝักและกลายเป็นแสงพุ่งลงไปในเหว ไม่นานกระบี่สีน้ำเงินก็ลากเอาศิษย์เซียนคนนั้นลอยขึ้นมา จางลั่วเฉินโยนศิษย์เซียนคนนั้นไปข้างทางและเก็บกระบี่สีน้ำเงินกลับมาพร้อมกับก้าวไปข้างหน้าต่อ เดินหน้าไม่ไกลมีชายร่างผอมสูงในชุดสีแดงหันกลับมามองจางลั่วเฉินเมื่อกี้เขาเองก็เตรียมจะเข้าไปช่วยแต่ว่าจางลั่วเฉินเร็วกว่าเขาก้าวหนึ่ง ชายร่างสูงผอมคนนั้นมองดูแล้วเหมือนผ่านศึกมามากอายุประมาณ 35-36 ปีเขาเก็บกระบี่เซียนสีแดงกลับไปแล้วกล่าวว่า ในเขาเทพโบราณใต้พลังภูเขาที่กดทับลงมากลับยังสามารถใช้วิชาควบคุมกระบี่ระยะไกลได้ความสามารถของเจ้าไม่เลวเลยนะ จางลั่วเฉินมองไปก็เห็นว่าห่างไป10 จ้างมีชายสวมชุดพจน์สีแดงคนหนึ่งยืนอยู่และกำลังใช้ดวงตาเฉียบคมคู่นั้นจ้องมาที่เขา ห่างกัน10 จ้างจางลั่วเฉินยังได้กลิ่นเลือดเข้มข้นที่ส่งออกมาจากร่างของเขาได้ และทำให้จางลั่วเฉินตกใจที่สุดก็คือพลังสายตาของเขากลับมองการฝึกฝนของคนนี้ไม่ออกเขาทำได้แค่คาดเดาว่าอีกฝ่ายอย่างน้อยก็น่าจะอยู่ในขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่7ของขั้นมังกรมัจฉาหรืออาจจะแข็งแกร่งกว่านั้น ได้เจอยอดฝีมือในเขาเทพโบราณไม่ใช่เรื่องน่าประหลาดใจอะไร แต่ที่ทำให้จางลั่วเฉินรู้สึกประหลาดที่สุดก็คือ อักขระที่ปักอยู่บนแขนเสื้อของชายร่างผอมสูงคนนั้นเหมือนกับอักขระที่ปักอยู่บนชุดของเขาไม่มีผิด นั่นก็หมายความว่าชายร่างผอมสูงคนนี้เองก็เป็นศิษย์เซียนของตำหนักสางเซิง จางลั่วเฉินกล่าว เจ้าเองก็เป็นศิษย์ของเขาศักดิ์สิทธิ์ในตำหนักช้างเซิงเหรอ ชายร่างผอมสูงคนนั้นมีสีหน้าเย็นชา เขาไม่ได้ตอบจางลั่วเฉินแต่กลับเดินไปยังยอดเขาต่อ เขาก้าวเท้าออกไปช้ามากแต่ว่ามั่นคง นอกจากนี้ ต่อให้มีพลังปะทะปณิธานของเขาอยู่ แต่ว่าเขาก็ยังมีท่าทีสงบ ทั้งๆที่เขาเป็นคนคุยกับจางลั่วเฉินก่อนแท้ๆแต่พอจางลั่วเฉินจะไปคุยกับเขา เขากลับเย็นชาขึ้นมา เป็นคนประหลาดจริงๆ จางลั่วเฉินส่ายหัวและเดินไปตามทางอย่างไม่ช้าไม่เร็วเพื่อไปยังยอดเขา พลังของเขาลูกที่หนึ่งแข็งแกร่งมาก แต่ว่ากลับไม่ได้เกินความสามารถของจางลั่วเฉิน ไม่ถึงหนึ่งชั่วยาม เขาก็มาถึงยอดเขาได้ ชายร่างสูงผอมคนนั้นเองก็ตามจางลั่วเฉินมาติดๆจากนั้นเขาก็ไม่กล่าวอะไร พร้อมกับเดินไปทางธารน้ำเสียนสายแรก ด้านล่างเขาเทพโบราณ มู่จีจีกับสวินทวาหลิวมองมายังยอดเขาตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ ตอนที่พวกเขาเห็นจางลั่วเฉินไปถึงยอดเขาของเขาลูกที่หนึ่งได้สำเร็จนั้น ก็พากันตื่นเต้นจนกระโดดขึ้นมา พี่ใหญ่ลิ้นร้ายกาจจริงๆ บุกเขาเทพโบราณครั้งแรกก็ไปถึงยอดเขาของลูกที่หนึ่งได้แล้ว ผลอย่างนี้ต่อให้เอาไปเทียบกับไก่เห่าก็ไม่ได้แย่ไปกว่ากันเลย ข้าว่าข้าได้สักครึ่งของเขาคงจะดีนะ สวินทวาหลิวกล่าว มู่จีจีเองก็ตื่นเต้นมาก และกล่าวโอ้อวดกับศิษย์ที่อยู่ข้างๆว่า เห็นหรือยัง คนที่อยู่บนยอดเขาลูกที่หนึ่งคือพี่ใหญ่ของข้าร้ายกาจใช่ไหม สายตาของศิษย์เซียนตกตะลึงมาก หากว่าส่งลมปราณไปที่ดวงตาก็จะสามารถมองระยะ100 ลี้ได้อย่างชัดเจน พวกเขาอยากจะมองเห็นคนบนยอดเขาก็เป็นแค่เรื่องง่ายๆ และในตอนที่สวินทวาเหลียวกับมู่จีจีกำลังอวดพี่ใหญ่หลินเย่ของพวกเขาอยู่นั้น ศิษย์เซียนรอบด้านกลับจ้องไปยังชายร่างสูงผอมที่อยู่ข้างกายหลินเย่ คนนั้นเขากลับมาที่พักแล้วเหรอ ทำไมถึงเป็นเขาไปได้นะ มู่จีจีเห็นทุกคนมองข้ามพี่ใหญ่หลินเย่ไปแล้วไปจ้องอีกคน ในใจก็ไม่พอใจมาก เขาเบ้ปากและมองไปยังยอดเขาอีกครั้ง อยากจะรู้ว่าใครกันที่แย่งความเด่นของพี่ใหญ่หลินเย่ไป สายตาของเขามองไปยังร่างสูงผอมของชายคนนั้น เขาดูไม่คุ้นตาเลย มู่จีจีเรียกตัวเองว่าเป็นผู้รอบรู้เรื่องในพรรคเหลียงอี้ แต่ว่ากลับไม่รู้จักคนคนนั้น ดังนั้นมู่จีจีจึงหันไปถามศิษย์เซียนอายุมากหน่อยคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆว่า ศิษย์พี่จี้ คนคนนั้นคือใคร ทำไมจากการฝึกฝนของท่านยังต้องกลัวเขาด้วยล่ะ ศิษย์เซียนอายุมากคนนั้นกล่าว จากอายุของเจ้า แน่นอนว่าต้องไม่เคยเห็นเขามาก่อน แต่ว่าเจ้าจะต้องเคยได้ยินชื่อของเขามาก่อนแน่ คนคนนี้คือผู้ฝึกฝนที่สามารถฝึกฝนคัมภีร์กระบี่โลหิตได้สำเร็จในรอบ10,000 ปีของพรรคเหลียงอี้ เขามีชื่อว่าฉานตง 30 ปีก่อน เขาไปฝึกฝนที่สนามรบโลก และไม่เคยกลับมาที่พักอีกเลย ศิษย์เซียนแทบจะไม่มีใครเคยเห็นหน้าตาของเขา กระบี่โลหิตฉานตงเหรอ มู่จีจีกับสวินทวาเหลียวตกใจจนหน้าเปลี่ยนสี พวกเขาคิดไม่ถึงเลยว่ากลับจะได้เห็นคนดุดันในตำนานอย่างนี้ อย่าว่าแต่มู่จีจีกับสวินฮวาหลิวเลย ศิษย์เซียนที่อยู่ในที่นี้พอทุกคนได้รู้ว่าฉานตงกำลังบุกเขาเทพโบราณอยู่ต่างก็คึกคักขึ้นมาใหญ่ เอ้ยเดิมคิดว่าวันนี้จะเป็นการต่อสู้ของเหล่าพยัคฆ์มังกรอย่างฉินอี้ฝานสวีช้างเซิงและฉีเฟยอี้แต่กลับคิดไม่ถึงแล้วว่าฉานตงเองก็เข้าร่วมด้วยคราวนี้คงได้สนุกกันแน่ ฉีอี้ฟานกับฉีเฟยอี้น่าจะสามารถไปถึงยอดเขาลูกที่สองได้สวีเฉิงเซิงกับฉานตงคิดว่าน่าจะไปถึงกลางเขาลูกที่สองนะภายในของพักเคยได้รวบรวมสถิติเอาไว้ว่าในขั้นมังกรมัจฉาศิษย์เซียนที่สามารถขึ้นไปบนเขาลูกที่สองได้มีโอกาสถึง9ส่วนที่จะสามารถไปเป็นครึ่งเซียนได้ส่วนอีก3ส่วนได้เป็นเซียนใครขึ้นไปบนเขาลูกที่สองได้ก็หมายความว่าจะต้องสามารถกลายเป็นครึ่งเซียนได้แน่และยังมีหวังว่าจะเป็นเซียนได้อีกด้วย ศิษย์เซียนในที่นี้ต่างก็พูดคุยถึงฉินอี้ฟานฉีเฟยวี่สวีฉางเซิงและฉานตง และที่ไม่น่าเชื่อก็คือพวกเขาทั้ง4คนต่างก็อยู่ในขั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งที่8ของขั้นมังกรมัจฉา ภายใต้แสงของพวกเขาทั้ง4ไม่มีใครสังเกตเห็นหลินเย่ที่ปีนไปบนยอดเขาของลูกที่1ได้เลย ยังไงในสายตาของทุกคนหลินเย่ก็ยังเป็นแค่ศิษย์เซียนใหม่ธรรมดาคนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการฝึกฝนหรือชื่อเสียงก็ไม่ใช่ระดับเดียวกับ4คนก่อนหน้านี้เลย ธารน้ำเซียนสายแรกไหลลงมาจากยอดเขาลูกที่2ผ่านหินสีเขียวและกลายเป็นธารน้ำสายเล็กลงมาด้านล่างเขา เพียงแต่ว่าธารน้ำยังไม่ทันจะไปถึงกลางเขาก็ซึมเข้าไปในดินและหายไปซะก่อน นั่นก็หมายความว่ามีแต่ต้องขึ้นไปบนยอดเขาลูกที่หนึ่งได้เท่านั้นถึงจะสามารถดื่มน้ำเซียนในธารเซียนได้ น้ำเซียนในธารน้ำสายเล็กมี7สีแล้วแผ่กลิ่นหอมอ่อนๆประหลาดออกมาเพราะว่ามีน้ำเซียนลดลงไปข้างๆธารน้ำจึงได้มียาหลิงที่ล้ำค่าเกิดขึ้นมากมายมีตั้งแต่อายุ 1,000 ปีถึง 3,000 ปี ยาหลิงทุกต้นหากว่านน้ำออกไปก็จะสามารถขายได้ราคามหาศาลศิษย์เซียนทุกคนมีแต่ตอนได้ขึ้นมาบนยอดเขาได้ครั้งแรกเท่านั้นถึงจะสามารถดื่มน้ำเซียนในธารเซียนได้ หากว่าขึ้นมาบนยอดเขาเป็นครั้งที่สองและยังเข้าไปใกล้ธารน้ำเซียนก็จะถูกค่ายกลข้างธารน้ำเซียนดีดออกมา ชายร่างสูงผอมเดินเข้าไปในอารามเต่าและเอาน้ำเต้าสีเขียวมรกตอันหนึ่งเดินไปริมน้ำเพื่อเอาไปใส่น้ำเซียน จาโร่เฉินเดินเข้าไปในอารามและเอาน้ำเต้าขนาดประมาณฝ่ามืออันหนึ่งเตรียมจะไปใส่น้ำเซียนเหมือนกัน ชายร่างสูงผอมปลายตามองมาที่จางลั่วเฉินแล้วกล่าวว่า พรสวรรค์ของเจ้าไม่เลวทำไมถึงไม่ดื่มน้ำเซียนที่นี่และเพิ่มขั้นฝึกฝน แต่กลับเอาธารน้ำเซียนไปกันล่ะ แล้วทำไมเจ้าถึงไม่ดื่มน้ำเซียนที่นี่ล่ะเพื่อเพิ่มการฝึกฝนแต่กลับเอาน้ำเซียนไป จางลั่วเฉินถามกลับ กฎของเขาเทพโบราณขอแค่ร่างของศิษย์เซียนรับไหวจะกินน้ำเซียนไปเท่าไหร่ก็ได้ แต่ว่าหากว่าศิษย์เซียนไม่ได้ฝึกฝนที่ริมธารน้ำเซียนก็จะสามารถเอาน้ำเซียนออกไปได้โดยใส่ไว้ในขวดน้ำเต้าขนาดเล็กเท่านั้น เพราะอย่างนี้ศิษย์เซียนที่มีร่างกายแข็งแกร่งหน่อยก็มักจะเลือกฝึกฝนที่ริมธารน้ำเซียน เพื่อเพิ่มการฝึกฝนและเลื่อนขั้นทั้งนั้น หากเป็นอย่างนี้พวกเขาดื่มน้ำเซียนลงไปก็จะได้มากกว่าที่ใส่ขวดในน้ำเต้าไม่รู้กี่เท่า ชายร่างสูงผอมลุกขึ้นและมองไปในขวดน้ำเต้าในมือพร้อมกล่าวด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ว่า เจ้าไม่เหมือนข้า จางลั่วเฉินย่อตัวลงและเอาน้ำเต้าสีเขียววางลงในธารน้ำพร้อมกับยิ้มแล้วกล่าวว่า ข้ากับเจ้าเองก็ไม่ค่อยเหมือนกัน ชายร่างสูงผอมจ้องมาที่จางลั่วเฉินอย่างลึกล้ำ และไม่กล่าวอะไรอีก เขาเก็บขวดน้ำเต้าที่บรรจุน้ำเซียนกลับไปและเดินไปยังเขาลูกที่สอง พอชายร่างสูงผอมจากไปแล้วจางลั่วเฉินก็ยกยิ้มมุมปากตอนที่เขาใช้น้ำเต้าบรรจุน้ำเซียนนั้นเขาแอบส่งลมปราณเข้าไปในแหวนมิติเพื่อให้แหวนมิติเก็บธารน้ำเซียนไป น้ำเซียนเจ็ดสีถมเข้าไปในแหวนมิติในน้ำเกิดวงน้ำขึ้นมามากมาย จางลั่วเฉินกลัวว่าจะไปทำให้เซียนในเขาเทพโบราณรู้ตัวเข้าจึงไม่กล้าเอาไปมาก ใส่น้ำเซียนไปประมาณ1ลูกบาศก์ก็เก็บลมปราณกลับมาและปิดทางเข้าแหวนมิติซะ ขณะเดียวกันเขาก็เก็บมือกลับมาและเอาน้ำเต้าที่ใส่น้ำเต็มกลับมาปิดฝาน้ำเต้าเอาแขวนไว้ที่เอวแล้วมุ่งไปยังเขาลูกที่สองต่อ ในแหวนมิติน้ำเซียน1ลูกบาศก์ถือว่าเป็นพันเท่าของน้ำในน้ำเต้าแล้วนี่เรียกว่าทรัพย์มหาศาลเลย แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผมไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ